แม่ขอร้อง ต่ายชุติมาฟาดเบาๆ อย่านั่งเทียน ปมเขียนข่าวมีคนคุยใหม่ นักแสดงสาวต่ายชุติมาค่ะ ที่ตอนนี้ยังคงถูกจับตามองหนักมากกับความสัมพันธ์ที่ว่าจะลุ้นขึ้นไหม กับการมาคืนดีกับอดีตสามีทิมพิธา ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย เรียกว่าขยับตัวทำอะไรก็เป็นประเด็นไปหมดค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของหัวใจ ก่อนหน้านี้ต่ายก็ได้เคยพูดไว้ในไลฟ์เป็นการแซวกับแฟนคลับ ว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม เป็นการร้องเพลงผ่านไลฟ์สด ซึ่งประโยคนั้นทำเอาแฟนคลับกองเชียร์ถึงกับอยากแสดงความยินดีกันล่วงหน้าเลยทีเดียวค่ะ แต่ทว่าล่าสุดค่ะมีข่าวทำให้เธอนั้นต้องปวดหัวเบาๆ กับการเขียนข่าวว่าเธอนั้นมีคนคุยใหม่แล้ว เป็นคนนอกวงการ หมดโอกาสลุ้นคืนดี ซึ่งข้อมูลดังกล่าวต่ายได้วอนให้หยุดนั่งเทียนเขียน พร้อมกับอ้อนจากใจถือว่าขอร้อง โดยประโยคมีข้อความว่า หยุดนั่งเทียนเถอะค่ะ ถือว่าแม่ขอร้องนะจากนั้นค่ะก็ได้มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ดีต่อใจมากๆ ที่ว่าเธอนั้นออกมาปฏิเสธ อาทิเช่น ใจฟูขึ้นมาอีก เป็นกำลังใจให้แม่ต่ายนะคะ บางคอมเมนต์บอกว่าคนคุยใหม่ก็คือคุณพ่อโฉมใหม่นั่นเอง หล่อขึ้น มีลูกเล่นเยอะขึ้น เป็นกำลังใจให้ครอบครัวคุณต่ายคุณทิมและน้องพิพิมค่ะ เปิดตัวกันไวๆนะ บางคอมเมนต์บอกว่าใครเห็นด้วยว่าต้องคืนดีกันยกมือขึ้นบางคอมเมนต์บอกว่าเป็นกำลังใจให้แม่ต่ายนะคะ ขอให้แม่ต่ายจับมือกับพ่อทิมและน้องพิพิมไว้แน่นๆค่ะ นะคะแม่ต่าย เป็นต้นค่ะ